โอ้ยไอ้มือขนาดโดนไอ้เนี่ยนะโดน slow แม่งยังแซดอยู่เลย
มันเอาไอ้นี่มาเปล่า
น่าใส่วิ่งไว
ตาย ตาย
กูตั้งไว้ก่อนละไม่รู้ละจะมีใครเข้าไม่เข้า
เอา
เอาใครปล้นบัฟกูไปวะ
sorry sorry
ตายเถอะเอาคนละ
เอ้ย
It is in despair that I see the fondest hopes.
สวีดัสสวัสดียินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องเอกศูนย์ศูนย์แปดสำหรับคลิปนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Mobile Legends กันอีกเช่นเคยครับผม คลิปนี้ก็มีคุณผู้ชมได้คอมเมนต์ขอผมมาว่า ให้ผมรีวิวความสามารถสกิลของเจ้าตัวนาธานให้ดูหน่อย คลิปนี้ผมก็จัดให้เลยนะครับผม คลิปนี้ผมก็จะมารีวิวสกิลภายในเกมของเจ้าตัวนาธาน ว่ามันจะสามารถทำอะไรได้บ้าง และผมก็จะมาเล่นให้คุณผู้ชมดูหนึ่งตา ตามคอนเซปต์ช่องเอกศูนย์ศูนย์แปดเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงเลยนะครับผมอ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปดูกันที่โหมดฝึกซ้อมกันเลยดีกว่าครับผม Let's go เรามาเริ่มกันที่สกิลติดตัว เวลาที่เจ้าตัวนาธานทำการใช้สกิลโดนฮีโร่ฝั่งศัตรูแล้วเนี่ย นาธานจะได้รับ stack มา แบบนี้ครับผม โจมตีด้วยสกิลปาบเขาให้ แต่ละ stack มันก็จะมอบความเร็วโจมตีให้กับเรา เจ็ดจุดห้า ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และความเร็วเคลื่อนที่เพิ่มขึ้นอีก เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และสามารถสะสมได้สูงสุดถึง หก stack เลยทีเดียว การโจมตีปกติของนาธานนั้น นาธานจะโจมตีออกไปข้างหน้า แล้วก็จะย้อนกลับเข้ามาหาตัวของเขาแบบนี้ครับผม โจมตี basic เนี่ยเห็นไหมคุณผู้ชม การโจมตีจะพุ่งออกไปข้างหน้าแล้วก็จะย้อนกลับเข้ามาหาเจ้าตัวนาธานแบบนี้เลย ถ้าหากเราเล่นนาธานสายกายภาพ มันก็จะสร้างความเสียหายกายภาพพร้อมกับเวทเลยนะครับผม ถ้าหากเราเล่นนาธานสายกายภาพ มันก็จะบวกความเสียหายเพิ่มเติมให้กับเรา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีกายภาพทั้งหมด แต่ถ้าหากเราเล่นนาธานสายเวท มันก็จะบวกความเสียหายเพิ่มเติมให้กับเรา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังเวททั้งหมด ซึ่งจะมีคุณผู้ชมบางคนสงสัยว่าเฮ้ยพี่ใน patch ปัจจุบันนี้เนี่ยเราควรเล่นนาธานสายไหนดี ผมขอตอบไว้คลิปนี้เลยว่านาธานสายเวทดีที่สุดครับผม ถึงนาธานสายกายภาพนั้นมันจะบวกความเร็วโจมตีให้มากกว่าสายเวท แต่ถ้าพูดถึงในเรื่อง damage เนี่ยสายเวทกินขาดแน่นอนครับผมเรามาต่อกันที่สกิลที่หนึ่งเมื่อเรากดใช้งาน นาธานจะปล่อยกระสุนพลังงานออกไปข้างหน้าในทิศทางที่เรากำหนด เพื่อสร้างความเสียหายเวทแก่ศัตรูที่อยู่ในทิศทาง แบบนี้ครับผม เล็งแล้วก็ปล่อยป้าบเข้าให้แบบนี้เลยอ่ะก็จะประมาณนี้สำหรับสกิลที่หนึ่งของนาธานเรามาต่อกันที่สกิลที่สองเมื่อเรากดใช้งาน นาธานจะปล่อยพลังแรงโน้มถ่วงออกไปข้างหน้าในทิศทางที่เรากำหนด เพื่อสร้างความเสียหายเวทแก่ศัตรูที่อยู่ในทิศทาง ถ้าหากศัตรูโดนแรงโน้มถ่วงตัวนี้ศัตรูก็จะถูกดึงดูดไปด้วย แบบนี้ครับผม เล็งแล้วก็ปล่อย ป้าบเขาให้แบบนี้เลย เมื่อสุดระยะทางนะครับผม ไอ้ก้อนพลังแรงโน้มถ่วงตัวนี้มันก็จะเกิดการระเบิดขึ้น ถ้าหากมีศัตรูยืนอยู่ในบริเวณนั้นเนี่ย มันก็จะถูกทำให้โดนกระแทกกระเด็นถอยหลังด้วยอ่ะก็จะประมาณนี้สำหรับสกิลที่ สอง ของนาธานเรามาต่อกันที่สกิล ultimate เมื่อเรากดใช้งาน นาธานจะสร้างร่างโคลนย้อนกลับขึ้นมาเป็นระยะเวลา สิบ วินาที แบบนี้กับผม เล็งแล้วก็ปล่อย ถ้าหากเราโจมตี basic หรือใช้สกิล ร่างโคลนของนาธานก็จะทำการโจมตีไปพร้อมกับเราด้วย และสกิลนี้สามารถกดใช้งานได้อีกหนึ่งครั้ง ถ้าหากเรากดอีกหนึ่งครั้ง นาธานก็จะทำการสลับตำแหน่งกับร่างโคลนของเขา แบบนี้กับผม กดใช้งานปุ๊บ กดอีกหนึ่งครั้งฟื้บเข้าให้แบบนี้เลยอ่ะก็จะประมาณนี้สำหรับสกิล ultimate ของนาธานอ่ะทีนี้ผมจะมาสอนแนวทางการเล่นและวิธีการทำ combo ของเจ้าตัวนาธานกันบ้าง แนวทางการเล่นเจ้าตัวนาธานของผมก็ง่ายๆ เราจะต้องพยายามสกิลให้โดนฮีโร่ฝั่งศัตรูให้ได้มากที่สุด ยิ่งเราสกิลใส่ฮีโร่ฝั่งศัตรูได้เยอะเท่าไหร่ stack ของเราก็จะยิ่งขึ้นไวมากเท่านั้น ยิ่งทำให้เราได้เปรียบตอน teamfight และตอนบวกมากยิ่งขึ้น ส่วนวิธีการทำ combo ของผมก็ง่ายๆ ให้เราเลือกวางตำแหน่งร่างโคลนของเราให้เหมาะสม เผื่อไว้ใช้ตอนจุกและตอนหนีด้วยนะครับผมแบบนี้ ulti สอง หนึ่งแล้วก็โจมตีธรรมดาแบบนี้เลยนะครับผมอ่ะก็จะประมาณนี้สำหรับแนวทางการเล่นและวิธีการทำ combo ของเจ้าตัวนาธาน เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมจริงๆกันเลยดีกว่าว่า ถ้าหากผมหยิบนำเจ้าตัวนาธานไปเล่นแล้วเนี่ย มันจะโหดและดีสักแค่ไหน ไปลุยกันเลย Let's go
แล้วมันจะต่อยไงถ้าเกิดมันกด
นั่นน่ะ
skill ไปแล้วต่อยไม่ได้เลย
<laughs> ก็ต่อยไม่ได้ไง
<laughs>
ก็ต่อยไม่ได้ไง เออ
เฮ้ย อะไร
ไทยมีมีอะไรนะ มีโค้ดใหม่มานะ
โอเค โค้ดได้อะไรอ่ะ เพชรหนึ่งหมื่นเพชรเหรอ
เพชรอันไอ้คนละร้อยมีสี่โค้ดก็สี่ร้อย
อ๋อโอเคโอเค
กูเป็นจี เอ็ม กูให้เลยล้านเพชร
ไอ้นี่มั้ง
มอสโคบอีกแกเฮ้ย กูละเกียดจริงๆไอ้
เออเอ้ยอันนัดฟาร์มฟรีอยู่นะ
ไอ้โคบไอ้โคบเนี่ยไอ้โคบเนี่ยกูรำคาญ
พี่เอกพี่เอกเห็นอะไรอยู่ด้านหลังปะ
เห็น นี่แน่
เหี้ยอะไรสัตว์กูอะไรอ่ะกูอะไรอ่ะกูอะไรอ่ะ มานี่สัตว์มานี่โอ๊ยเหี้ยฟิกทำไม ฟิกทำไมฟิกทำไมหืมกูอะไรกูอะไรอยู่พุ่งเปล่าไม่อยู่วะ
อืม
พี่บิ๊กมาช่วยพี่หน่อยดิพี่อยากเวทวะ ช่วยหน่อยช่วยหน่อยเวทคนเดียวมันเหนื่อย พี่อยู่เลนไหนอะเอาอยู่เลนล่างเลยเหรอ
เออ สิกูผลักออกไปเลยนะ
เออได้ได้ได้
กูกดกระตุ้นตีเลย
เอา โอเคโอเคลงทำไม
มีเปล่า
หนี
โอเค very good มาทีนี้เคลียร์ไอ้ตัวข้างบนก่อน
เห็นเลนกลางปะ เห็นเลนบนปะเห็นเลนบนปะเออมันเวทกูกลับโอ้โหป่าเราก็คือป่าเขาป่าเขาคือป่าเรานี่เดี๋ยวดูชูเราเอาคืนดูชู
มันชัดจะแหลม
ก็จะ
<laughs> เพิ่มความเร็วโจมตีก่อน โอเค อืม เฮ้ยกูจะเอามึงให้ได้ เออ
เฮ้ยเดี๋ยวอาจารย์มันไม่สนใจกูจริงอะ
บ้านโชว์กูไม่สนใจมันกลับ
เฮ้ยเฮียไอ้นี่เป็นเดียวโดน
กิน กินกิน
มาดิมาดิมาดิอ่าต่อต่อไปอีกหนึ่งที
เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยเข็มสั้นไปหน่อยนึง
อื ม
มันดึงช้าไปนิดนึงโอ้โห
จิ้ม เฮ้ยเวลมาเวลมาวิววิววิวที่อะไรของกูวะ
เวลเวล
วิว
วิวเลย ไอ้นี่ลมไงลมไงวิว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 
วิววิวไง
โคตรเหี้ยเลยเฮ้ยกำลังไปมาแล้วมาช่วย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 แล้วโดนด้วยนะ
โดนอยู่ทีนึง ดึงมาเอ้ย
เฮ้ยโดนโดนด้วยโอ้โหโอ้โหจังหวะนี้
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่เฮ้ยใครผู้ใด
จึ๊กจึ๊ก เฮ้ยเฮ้ยเอ็ดเมอร์เอ็ดเมอร์ว้า
เอ้ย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 
กูอะ
โอเคโอเค อืม
เฮ้ยแม่งมาทีวงแตก
มันมาหลังอ่ะโห
โอ้ย
โอ้
ไม่ใช่สี่ต่อสามสิห้าต่อสี่เลยไง
ใช่เหรอห้าเลยเหรอ
เออ
โอ้อะไรเนี่ยไม่ไม่เท่าเทียมเลยนี่หว่า
โดนโดน
เฮ้ยไม่ห้าได้ไงลาสล็อตไม่ได้มาเมื่อกี้
เออใช่ลาเซลอต
มันมามาเป็นเงา
วิ
what the fuck
ดึงโดนสอง
มาเป็นเงา
เอาเอาเจ็บนะเจ็บนะเจ็บนะเอาซอยจุเลยจังหวะนี้จึ๊ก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 
มอสโคบหาย
จังหวะนี้ยังไงจังหวะนี้อุ้ยดึงพลิกเยี่ยมมาก <laughs> อะไรมาครบอะไร หักออกเฉยเลย เอาโดนกระสุนวิญญาณ
สุนวิญญาณ
ร่อง เอาอีกนัดนึง
โคตรพ่อโคตรแม่กระสุนวิญญาณ
เฮ้ย
เฮ้ยโดนปลาไหลโดนปลาไหลงับดาก
เฮ้ยจังหวะนี้ โดนต่อโอ้โหจึ๊กจึ๊ก
เรียบร้อย โอเค
จึ๊ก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 โดนตันพอดี
เออ เฮ้ย
โอ้โห เดี๋ยวไว้เกิด
เฮ้ยเฮ้ยจริงปะเนี่ย
จึ๊ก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 โทษโทษ
จริงปะเนี่ย จริงปะเนี่ยหืม
โอ้ยโอ้ยกูเนี่ยจริงไหมเนี่ยเลือดเลือดเนี่ยจริงไหมเนี่ย
หืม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 
ตายละ
หืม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 จริงปะเนี่ยหืมจริงปะเนี่ยหืม
เดี๋ยวมัน เฮ้ยเรียงบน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 
อุ้ยโอ้ ยโอ้ยโอ้ยชิดโอ้ยชิดเฮ้ยเฮ้ยแล้วใครอ่ะ
เฮ้ย ไม่ล็อกไม่ล็อก
อ้าว
ไม่ล็อกผมอะ
ไซโยนาระ
พี่พี่พี่มินครับจะให้สั้นๆแต่โยนมาละ
ไซโยนาระ
หนึ่งคำสั้นๆเซโยนาระ
อืม
งานวันนี้
กลับดวงดาว
กลับดวงดาวเรียบร้อย กินไม่แรง
โอเคกลับก่อน
เฮ้ยมันตีอยู่เหรอกำลังไปเลือดเหลืออะไรวะ
ยิงทุกความสามารถทุก skill ที่ใส่มาอะไรประมาณนั้น
อะไรใส่ได้ใส่หมดอะ
เออ
อยู่กับซีมีอยู่กับซีมี
โอเค ไอ้นี่มันจะเอาบนอีกแล้ว
สุกับเปรียด
มันส่งหอกพระเจ้ามาเมื่อกี้
เนี่ยส่งหอกเรียกเชิญมาไงบอกมาดิครับไม่ได้หวั่นอย่างเงี้ย
อืม
เดี๋ยวมันก็ได้หวั่นแล้วแหละอีกไม่นาน
เดี๋ยวชูชูชู
ชูเขา
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋ออ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเขาเล่นลุมแล้วอ่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เฮ้ยกำลังไปพี่เอกตายปะเนี่ย ไม่ตายหรอก
อ่ะ โอ้โหกูสาวอัพ
โอ้ยโอ้ย
ไอ้เฮีย skill ไม่โดน กูเยอะจังอ่ะ
อุ้ย
คนเจ็บไม่ใช่คนตีอะดิ คนดึง คำมีคำซุยสกิปสกิป
โดดเลย
ผมว่าผมว่าเราต้องรีบออกเจาะไอเอสมือต้นเกมละ
อืม
โอ้
อืม
โดนสโลย
เฮ้ยตามไม่ทันว่ะ
เดินไม่ออกเดินไม่ออก
เฮ้ย ชู
ฉือ
โอ้โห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 
ซ้ายมีขวาเข้า
โอเคขอบคุณมาก
เมื่อคุณกำลังหนีตำรวจ
อืม ขวาร้ายซ้ายดีแต่ทางซ้ายทางขวากูเมื่อกี้ไม่มีอะไรดีเลย
เลยเหรอ
โอ้โห อืม
ไปบัวบ้างก็ได้ แย่งด้วย มันไหลออกไงวะกูอยากรู้
อืม เฮ้ย
ตีไปแล้วนะ
ตั้งไว้ก่อน โอ้ยดึงไม่ได้ ทำไมคนที่เจ็บไม่ใช่คนที่เปิดวะ แต่คนที่เปิดก็ตายตามคนที่เจ็บ
ไม่คนที่เปิดคือกู
โอ้โหเลนล่างนั่นมันอะไรนะมันมันลุมสกรรมลุมโซมป้อมหรือไงวะ
สี่ เย้
เฮ้ย
โหไอ้มือขนาดโดนไอ้เนี่ยนะโดนสโลแม่งยังแซดอยู่เลย
มันเอาไอ้นี่มาเปล่า
น่าถอยไม่ไหว
ตาย ตาย
กูตั้งไว้ก่อนละไม่รู้ละจะมีใครเข้าไม่เข้า
เอา
เอาแล้วใครปล้นบัฟกูไปวะ
sorry sorry
ตายเหอะมาทะเลาะหรอ
เอ้ย
ไม่ได้คิวเลย
เหี้ย
มึงต้องโทษลานเซลอสอะที่มันออกจากรัศมีการโจมตีกูมันเลยเล็งไปที่บัฟ
แต่พูดแล้วติดลนนะ
อ้าวไอ้หาเอ้ยไม่โดนไอ้บ้า เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นักปาหอกอยู่นี่ไอ้นักไอ้นักเคลี้ยงหอกอยู่นี่นี่
ตีบ้ามัน มันจะไม่ยอมปล่อยกูไปจริงๆเฮ้ยตลอดเลยพอจะดึงปุ๊บมันยกปั๊บ
เดี๋ยว โอ้โหมันแฟดออกเลยเว้ยเฮ้ย
เดี๋ยวนะไอชู support ไม่ใช่เหรอ
ใช่ชู support อุ๊ยโอ้โอ้เย่
ไม่ไม่ไม่ชู support อันนี้ชูรัด
ขอกลับก่อนนะโอ้เย่
โดนลาสล็อตป่าทีเดียวรู้เรื่อง
โอ้โห
ชูเราก็สุดเกิน ไม่ที่บอกสุดเกินนี่คือรู้ว่าตัวเองเล่นแท้งแต่ก็ยังวิ่งไล่เขาเพื่อจะฆ่า
เอ้ย
ไม่ไม่เหตุเกิดว่าชูว้าก่อน
เอาจริงปะเนี่ย
จริง
อ๋องั้นไม่ใช่ความผิดเราโอ้ยจังเลย
บอกแล้วเหตุของการแก้แค้นเริ่มจากชูวับก่อน
อืม โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้อภัยได้ให้อภัยได้
เอาพุ่งไม่ได้เอาพุ่งไม่ได้เอาพุ่งไม่ได้อ้าวพุ่งไม่ได้อ้าวอ้าวอ้าว
อืม
จะฟ้อนลำเหรอสู้
<laughs> ฟอนลำฟอนลำ
อืมจะฟ้อนลำเหรอตาย
บอกบนสามตัวเคลียร์กลางแป๊บ
เดี๋ยวขอเคลียร์ล่างหน่อยแล้วกัน
อืม
จิ้มยังเบา ต้องใส่นี่มา
เฮ้ย โอ้โหรับเต็มเต็ม
ดาบ ต้องใส่ดาบเจ็บสมุดมาจะได้แรงขึ้น
โอ้โห
โดน ลานรัดโดนโดนสโลอีก เฮ้ยมันมันจะหลายรอบเกินไปแล้วใช้ skill หนึ่งปุ๊บเวลมายกอีกแล้ว มันเป็นอะไรวะ ใช้ skill หนึ่งทีไรมันต้องมายกกูตลอดเลยมันรู้อ่ะ มันยกเป็นอยู่แค่ตัวเดียวไงวะเวลฝั่งเขาเนี่ย
เฮ้ยโหอันดัดก็อยู่โว้ย
นี่ไงเจอชูเตะกลับยังไงครับจังหวะนี้ฟ้อนลำฟ้อนลำ ไอ้เอ้ยเวลไม่ตาย เออแต่ลานลานตายไอพีตายด้วย
เฮ้ย
เฮ้ยอ้าวเฮ้ยโดดอยู่กับที่
อืม กดปุ่มตีคีบไม่โดน
ไฮไลท์เลยโดดอยู่กับที่เนี่ย เอาแล้วแทนที่จะล็อกไอพีคไม่เอาเอาชูดีกว่า
เอาชูดีกว่า
เรียบร้อย มันแคสแหละ
แค้นแค้นดิดูทรงแล้วน่าจะแค้นเยอะ
อืม
แค้นนี้ต้องชำแหละ
ต้องชำระ
<laughs> อ่าเจ็บนะเจ็บนะเจ็บนะจ๊ะ
แค้นนี้ต้องชุมพร ไปฆ่ามัน
อืม
พี่ก้อง damage เดียว เออแล้วก็ตายตามไป
โอเค
ไม่น่ารอดว่ะถ้ารอดก็โคตรบุญตา เออ อ่าสวยดีเฮียจังหวะนี้ไม่มีใครกันป้อมกูซอยป้อม
โอ้โหสวยสวยจริง
เฮ้ยเลนกลางโดนปิดเลนกลางโดนปิดพี่ก้องอย่าถอยไปมีอันดัดอยู่ตรงพุ่มป่าเรา
ได้ได้ได้
โอ้โหเป็นดงอ่ะเป็นดงอ่ะเป็นดงเอาไว้ง่ายเป็นดง โดดีดงโดดีดงมาเต้นหมงกงไอลงโก้ลง
อันดับฟาร์มบูอยู่ โอเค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 
เวียนหน้าบนเต้นโดดีดงโดดีดง โดดีดงโดดีดงมาเต้นหมงกงไอลงโก้ลงกงเต้นโดดีดงเวียนหน้ามนมาโดดีดงลงโก้ลงกงเต้นโดดีดงดีโดดีดงเรามาเต้นหมังกงอลงโก้ลงกงเต้นโดดีดงมาเห็นหน้ามนมาโดดีดงลงโก้ลงกงเต้นโดดีดงดีโดดีดงเรามาเต้นหมังกงลงโก้ลงกงเต้นโดดีดงว้า
เฮ้ยเดี๋ยว อืม จบจบจบ เอ้ยจบเปล่า เฮ้ย บายหาอะไรไหลบ้า
กูตาย
โอ้โหบายพิมพ์ไม่ดูเลย
แม่งเลย พิมพ์ไม่ดูเลยแม่งกลับมาหมดเลยแม่งไม่มีใครไล่เขาเลย
โอ้
รีบาย
โอ้ ให้ตายเถอะ
อะไร อดูคาอะไรเลยลิปอะไร เอ็ม เอ็ม แอล อะไร อะไรเอ็มเอล
โอเคกล้องกู
ไม่ฟิกด้วย
ไซโยนาระเลย
ใครจะละ ลาก่อนใครที่อยู่ตรงนั้นอ่ะไอพีค ชายโยชาบุ
อุ้ย
เหี้ยเอ้ยทำไมรู้สึกเหมือนทีมเรากำลังจะพ่ายแพ้วะ
อื้อหือ
ไม่หรอกคิดเอง
เวละ รู้สึกมันแค่ความรู้สึกเว้ยมันแค่ความรู้สึกมันแค่ความรู้สึก
มันเป็นแค่ความรู้สึก ในตอนที่อายุสามสิบยังแจ๋ว
อืม <laughs> เอ้ยเดี๋ยว โอเค
เนี่ยพอจะดึงปุ๊บยกอีกแก
เฮ้ยมันไม่ได้วาร์ปใส่ชูคนเดียวแล้วเนี่ยไอซีด
กูไม่ออกแล้วเฮียกูออก damage ล้วนแล้วกูไม่ควรละ
<laughs>
แม่งเลย
มันไม่ได้วาร์ปใส่ชูคนเดียวแล้วเนี่ยเมื่อกี้มันวาร์ปใส่มึงด้วย
ไม่ผมทนไม่ไหวแล้วไงแม่ง คือคือจะดึงทีไรมันต้องยกตลอดเลยคือมันเป็นโรคอะไรวะ
หลอดแล้วกูทำอะไรได้อะกูจะกูจะเข้าไปทำอะไร
ดูดน้ำเหรอ
เออ เออมันเอาไปแล้ว ทำอะไรได้ บ้าบอ
หนึ่งวี หนึ่งวีห้าไง เฮ้ยมันดันล่างมาดีด้วยหลอดเกิดล่างมาดีถอยดีกว่า หลอดเกิดล่างโหชูเขาตีเข้าก็จริงแต่ว่าถ้าเกิดเขาลุมก็จบอ่ะมันมันใช้ลมไปแล้วใช่ไหมเสร็จกู
อืมใช่แล้ว
เสร็จกูเจอกูแน่เจอกูแน่เจอกูแน่อืมของเล่นละ
อุ้ย อื้อหือ
พุ่งไม่ได้พุ่งไม่ได้น้อง ตายอะไรเนี่ยโอ้โหวาร์ปเก่งจริงๆเลยกระสุนวิญญาณ
ไม่เอาเลย
พี่เอกปล่อยร่างปลอมออกไปใครมองเก่งกันสิ เฮ้ย มันมีหลอดเลนล่าง กูสู้แล้วสู้ได้แค่นั้นแหละ
เปิดแล้วทำเหี้ย
ไอ้เหี้ยแม่งออกตัดแม่งออกตัดเลือดไอ้เหี้ย เอ๊ะมือออกตัดเลือด กูโดน ฮะ ไปร้านมาเหรอพี่บ๊อบ
กับกูยิงอยู่เลยเนี่ย
ไอ้เหี้ยป้อมบนแตก เลนล่างแตกว่าไม่แตกเค
ไม่แตกไม่แตก
แต่ร้อยมันก็ไม่ปล่อยซูเปอร์หลอดมาเอ้ยทุยซูเปอร์คี
ซูเปอร์คีฟ
แม่งเลย
ซูเปอร์หลอด
ดีไม่ซูเปอร์เทนไอ้เหี้ยเลย
ไอ้บ้าแค่หลอดตัวเดียวกูจะกันไม่ได้ซูเปอร์หลอด อ้าวมาดิมาดิอู้ยตายแล้วตายแล้ว
กู slow ก่อนหนึ่งที จิ้มไปเออนั่นแหละ
มาดิมาดิ
เอาดิเก่งจริงสู้ในวงกูดิ
มาทีเออใช่เก่งจริงสู้ในวง
เอออย่า
โอ้
อย่ามาเอ้ยโอ้โห
เอ้ยมันกระบีกระจี้มันหลบมันหลบเข็มฉีดยาลาเซลอสดิ
แม่งเอ้ยคำลาสล็อต หลบหลบเข็มฉีดยาลาสล็อต
หลบเข็ม
ไม่ต้องบอกลาสล็อตหลบเข็มฉีดยาดิ
ไอ้หลบเข็มฉีดยามินซิตา
เออ
เฮ้ยอันแน่ไอ้
เฮ้ยเลนกลางเลนกลางเลนกลาง เลนกลางก่อนเลนกลางก่อนเฮ้ยคีบเข้าแล้วเฮ้ย
เฮ้ยก็เคลียร์อยู่เคลียร์อยู่ไปอยู่โอ้โห
โอ้
ย
ยกูดันป้อมอยู่กูดันป้อมอยู่ เคลียร์ไปเคลียร์ไปดันป้อมอยู่ดันป้อมอยู่
หึเวละ
จบแล้วนะ
อะไรอะไรหึอะไรอะไรหึ
เอื้อ
อ้าวสิทธิ์กูความหวังของบ้านหมู่
กูพลาด แม่มือไม่มีอันตีโคตรแย่เลย
โอ้
อันตีมึงลี โอ
อ้าวอ้าว้ เอากดวายุเฮ้ยอย่าเอาเดินไปเฉียดเวทดีมากเอก <laughs> เฮ้ยเดี๋ยว อะไรก็ไอ้เฮียนี่ก็แอคอย่างเดียวเลยสัตว์กูเริ่มขึ้นเลย
แม่งเอ๋ยซื้อชุดเกราะมาแล้วจะเป็น เรียบร้อยแล้วก่อน สูเรียบร้อยครับจังหวะนี้
นี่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 อ้าว
เฮ้ยตายตาย
ตายตาย ผีเอ้ยไม่ใช่ผีกล้อง
ตาย ตายตาย
ฮะอะ
ยิงกระสุนวิญญาณ
กระสุนวิญญาณยิงเออ
เอ อโอ้โห
โอ้
เฮ้ยเชียร์มวยไอ้สัตว์ แม่งป้อมก็อะไรอย่างอ่ะไอ้เหี้ยดึงไม่โดน
กลับกลับ
เอ้ย จึ๊กจึ๊กอูดกูจิ้มเป็นชีพเลย
มาดิเนี่ยกูมาแล้วมันเข้าไงกูจะจิ้มจึ๊กจึ๊กจึ๊กแจ๊ะแจ๊ะเอ้ย
จึ๊กเอ้ย slow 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 มัน slow มันกู slow มันอยู่
มาดิมาดิมาดิโอ้โห
เออ เดินไม่ทันดีน้อง เดินไม่ทันดีน้องฮัลโหล เอ้ยล็อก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 
มาสิมาสิได้อยู่ได้อยู่
มาสีแม่มึง
โอ้โถ
เจอกู
อืม
ไปตีหลอดดีป่าวะกูไม่กล้าตีว่ะ
เฮ้ยแต่คีมันดันสูงนะเราตีเลยก็ได้นะ
เออจริงจริงจริงไปไปไปบวกบวกบวกช่วยกูดิเฮ้ย
อืม แค่บอลคบกับอันดัตตัวหนึ่งมันต่อยไม่แรงหรอกไอ้เหี้ย
ไอ้ไอ้เหี้ยเวลน่ากลัวกว่าเยอะเลย
เออเวลน่ากลัวกว่าเยอะเลย
เออ
เออ
เดี๋ยวดูหลอดแป๊บเดียวใกล้ตายแล้ว
ตีตีอุ้ยโดนออกก่อนเนี่ยไม่อยากโดน damage
โอ้พีเอฟเฟกน้ำขึ้นด้วย
ไม่เคยเห็น
ปกติเป็นแค่แบบว่าเหมือนแสงอะไรขึ้นมาจากฟ้า
อ๋อ
เออพี่อยากให้ได้
ขอกลับก่อนได้ไหม ไปเพิ่มเลือดด้วย ไม่อยากเสี่ยงใส่เลยอ่ะ
มาดิ อืมใส่แล้วใส่แล้วไม่ต้องเล่นไม่ต้องเคลื่อนที่ไม่ต้องเคลื่อนที่ไม่ต้องพุ่งพุ่งทำไมพุ่งทำไมพุ่งทำไมมึงพุ่งทำไมพุ่งทำไมพุ่งทำไม
เอ อ เอ อ อืม ดันแล้วเอกจะดันแล้ว อุ้ยตายไว้กิดอุ้ยอุ้ยอุ้ยอันดัตจ๋ามาสิเอ้าอันดัตถอยกูทำไมอะเฮ้ยไม่ come on
โอ้โหพี่เอกพี่เอกดักหน้าทีลานรถ
เราไม่สนเอาบ้านก่อน
ทางแม่งครับ
เอาบ้านก่อนเอาบ้านก่อน
ตีบ้านต่อหน้าด้วย
เอาบ้านก่อนเอาบ้านก่อน
ไม่สนไม่สนไม่สนตีบ้านตีบ้านตีบ้าน
อืม เดี๋ยวอาดัตไปไหนวะเอ้ยอาดัตอยู่นี่เอ้ยตีตีตีเอ้ยเอ้ยตี
เด้งเลือดแป๊บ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 
ตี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 เดดีเดดีเด
เด้งเลือดแป๊บเด้งเลือดแป๊บเด้งเลือด
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ย มันไม่ตีมันไม่ตี
มันไม่ตีมันไม่ตีเอากดกระตุ้นตีเลยเฮ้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 ย
งงว่ะ มัน
ปัง
ล็อกเป้าหมายได้ชัดเจน
มันไม่ตีจบจบ
ล็อกเป้าหมายโคตรชัดเจน แม่งไม่ต่อยกูแม่งวิ่งผ่านกูไอ้เหี้ย เป้าหมายโคตรชัดเจนไอ้เหี้ย
โอ้